นี่ไหนพี่กู๊ดถืออะไรมาครับโอ้แซลมอนอีกแง
ขอบคุณค่ะ
ไหนจุ๊บยายไม่ใช่เป่าเค้กไม่ต้องเป่า
โอ้ยอยากเป่า
จุ๊บด้วย จุ๊บยายก่อน
หอมกัน หอมหน้าผากก่อน
เร็วเร็วหอมหน่อยหอมหน่อย
จะเป่า
จุดเทียนก่อน
โอ้มึงไม่ปิดพัดลมก่อนปิดปิดแล้ว
โอเค
Happy birthday to you.
เอาเอา
Happy birthday to you.
ยืนสิยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นได้เอาเข้ามาใกล้มาใกล้
Happy birthday to you. อ่ะ
เอาหอมแก้มด้วยหอมแก้มยายด้วย
จุ๊บด้วย จุ๊บยายก่อน จุ๊บยาย จุ๊บยายติจุ๊บด้วย
โอ้โห
มาให้อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. มาอีกรอบหนึ่ง
นี่มันวันเกิดหรืออะไรเนี่ยวันวาเลนไทน์หรือวันอะไรเนี่ย
Happy birthday to you.
น้ำลายลุงกูหมดแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว